สวัสดีครับ วันนี้โอกาสดีครับบ่าวใจยโสธร ขอนำชมสถานที่ที่สำคัญที่หนึ่งเป็น สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวพิเศษ บริเวณนี้คือบริเวณอุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงอยู่ในพื้นที่ของอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย สำหรับการเดินทาง เส้นทางการเดินทางนี้ถ้าเรามารถส่วนตัวก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เข้ามาทางหลักถนนหมายเลข 201 เชื่อมต่อระหว่างอำเภอชุมแพเข้าสู่จังหวัดเลย หรือถ้ามาจากจังหวัดเลยครับก็จากจังหวัดเลยมาก็เข้าสู่อำเภอภูกระดึงได้เลย แต่ถ้าเราไม่มีรถนะครับไม่สะดวกจะมีรถ ประจำทาง จุดที่จะลงรถคือร้านอาหารเจ๊กิมบริเวณผานกเขา หลังจากนั้นจะมีรถสองแถวให้บริการเข้ามา รถสองแถวให้บริการก็จะเป็นรถ สองแถวทั่วไปนะครับ เล็กๆนะครับสะดวก จะจอดเป็นคิวอยู่บริเวณร้านอาหารเจ๊กิมเมื่อเรามาถึงแล้วก็ พักทำธุระที่นั่นได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เตรียมตัวเดินทาง จากร้านอาหารเจ๊กิมมาถึงจุดนี้ ประมาณ 12 กิโลเมตรครับ จากถนนหลักถ้าตรงลงมา หน้าที่ว่าการอำเภอภูกระดึงประมาณ 3 กิโลเมตร จากหน้าที่ว่าการอำเภอภูกระดึงเข้ามาในอุทยานแห่งชาติภูกระดึงประมาณ 5 กิโลเมตร รวมแล้วถ้าจากร้านอาหารเจ๊กิม ถ้าเป็นจุดพักรถนะครับ ประมาณ 12 กิโลเมตร นี่คือเส้นทาง นี่คือรถสองแถวนะครับ รถสองแถวที่ลงมา รถสองแถวสีแดงนี้จะมาจากร้านอาหารเจ๊กิม นี่คือขาขึ้นนะครับนี่ขาขึ้น คือออกจากอุทยานแห่งชาติภูกระดึง เมื่อนักท่องเที่ยวลงมาแล้วก็จะลงไปที่นี่นะครับก็จะลงไป เต็มเมื่อไหร่ก็ออก ถ้าไม่เต็มก็ถ้าเหมาเป็น6คน ถูกคนละ 50 บาท 12 กิโลเมตร จากที่นี่ไปคือจุด ที่พักคอยรถร้านอาหารเจ๊กิม เมื่อเราเข้ามานะครับ ด้านซ้ายมือถ้าเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นที่จอดรถรองรับได้เยอะมาก รองรับได้เยอะมาก รถที่มาจอดรถสองแถวเข้ามาแล้วก็จะมารอพักบริเวณนี้ มาพักจุดนี้นะครับ เข้ามาถึงเสร็จจุดนี้เลยนะครับ จุดแรกเลย คือ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงกม0นี่เราเข้ามา ส่วนด้านนี้เป็นที่จอดรถได้นะครับ ด้านในเข้าไปอีก มีที่จอดรถอีก รองรับได้รวมแล้วบวกลบ มากกว่า 500 คัน บรรยากาศจะเป็นช่วงนี้ เปิดให้ท่องเที่ยวได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม จะเปิด ก็กันยานะครับ ถึงมิถุนากันยาเริ่มเปิด ปิดกันยา กันยา ตุลา ตุลาเริ่มเปิดนะครับ ตุลาเริ่มเปิด ถนนทางเข้ามานะครับ เนี่ยบริเวณบรรยากาศรถ ทั้งรถนักท่องเที่ยวเอง รถสองแถวมา ยังไม่เข้าคิวก็รออย่างนั้นนะครับ เนี่ยคิวที่รอแล้วก็จะเป็นคิวนี้นะครับ เราลงมาเสร็จแล้วก็ ขึ้นได้เลย เดินชมบรรยากาศนะครับ รถสีแดงคือรถคิว คือรถที่เรามาจอดเยอะมากครับจอดนี่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ก็อาจจะดูว่า ไกลไหมนะครับจากจุด เจ๊กิมก็ 12 กิโลเมตรเข้ามา เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เนี่ยนักท่องเที่ยวที่ ลงมาแล้วบางส่วน ไปชมกันเนี่ยคือมาแล้วอาจจะมีรถนำเที่ยวมารถเหมามาหรือรถส่วนตัวก็แล้วแต่จะสะดวก พอเราเข้ามาเสร็จก็จะมีให้ติดต่อที่นี่นะ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ด้านซ้ายก็จะทำเป็น ลักษณะด้านบนบนยอดภูกระดึงให้เราดูก่อน เหมือนกับอุ่นเครื่องนะ ประมาณนี้ก็จะเป็น ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ดูขั้นตอนนิดนึงนะครับเมื่อเราเข้ามาถึงเสร็จแล้วเราต้องศึกษาขั้นตอนการท่องเที่ยวว่าเป็นยังไงบ้าง ขั้นตอนการปฏิบัติก่อนพิชิตยอดภูกระดึง 1ซื้อบัตรค่าบริการบุคคล 2ติดต่อที่พักและซื้อประกัน 3รับฟังข้อควรปฏิบัติ 4มัดจำบรรจุภัณฑ์ 5จ้างหาบสัมภาระ 6ยื่นบัตรผ่านและบัตรบุคคล ที่ด่านตรวจ 3จะมีข้อตักเตือนนะครับว่าสถานที่ท่องนี้เป็นที่กางเต็นท์สำหรับการพักผ่อนนะครับ แต่ถ้าจะมาชมธรรมชาติดีๆก็โอเคนะครับ แต่ถ้า จะมาร้องรำทำเพลง กินเหล้าในเจ้าหน้าที่ว่าไม่สะดวกนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับ ถ้าเราดูด้านหลังที่เราเข้ามานะครับ จากถนนหลักเข้ามาบริเวณนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถได้บางส่วนนะครับ เป็นที่พักคอยและเป็นคิวรถที่จะมานำส่ง แต่ถ้าเรามาข้างในแล้วก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายนะครับ ผมมาช่วงบ่ายก็จะเงียบนิดนึง ตอนนี้เข้ามา 14:53 นาทีปริมาณน้ำฝนบนยอดเขาวันนี้ 24.5 อุณหภูมิต่ำสุด 17 สูงสุด 21 องศาเซลเซียส ปกติถ้าเป็นตอนเช้าๆประมาณตี 4ตี 5เนี่ยเต็มหมดเลยครับ นักท่องเที่ยวจะมาเต็มที่นี่หมดเลยเพราะว่า จะต้องมาเตรียมการที่นี่นะครับ มาเข้าแถวมาตรวจสัมภาระ ทำประกันตามขั้นตอนนะครับ นี่คือบริเวณภายในสำนักงานบริการนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายแล้วนะครับ ไม่มี เพราะว่าจะมีมาก็มาชม เพราะว่าจะขึ้นตอนเช้า ตั้งแต่ตี 4 ตี 5 นี่เต็มหมด คนเยอะมาก ขึ้นก็จะขึ้นวันหนึ่งสองเที่ยวนะครับ เที่ยวเช้าแล้วก็ก่อนเที่ยง ก่อนบ่ายโมงประมาณนี้ ไม่เกินนี้นะครับ หลังจากนั้นเสร็จก็ไม่สะดวกแล้ว นี่ก็เป็นซากช้าง ซากกวางนะครับ อาวุธของเจ้าที่จับได้ ด้านนี้เป็นด้านหลัง ถ้าเราเข้ามาเสร็จแล้วก็จะทะลุมาด้านหลัง ด้านหลังศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ถ้าเป็นด้านขวามือเราจะเป็นด้านที่เราเข้ามา ถ้าเราเลี้ยวรถไปที่จอดรถได้ มีห้องน้ำ มีร้านนวดนะครับ แต่ถ้าไปทางซ้ายนี่คือจุดที่จะขึ้นภูกระดึงนะครับ จุดนี้ เดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนี้ก่อนนิดนึงครับ ด้านนี้ด้านหลังเข้ามาก็จะเป็นร้านอาหาร เป็นร้านค้าสวัสดิการ ก็จะมีอาหารให้บริการที่นี่นะครับ มีอาหาร มีเสื้อผ้า มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เราจะต้องเตรียม เช่นหมวก หรือว่าถุงเท้าประมาณนี้นะครับ ร้านอาหารมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ประมาณ 20 ร้านนะครับ ร้านอาหารประมาณ 20 ร้าน นี่คือบริการนักท่องเที่ยว เป็นร้านสวัสดิการ ร้านสวัสดิการ เป็นจุดพักก่อนที่จะขึ้น เพื่อเตรียมรับความพร้อม นวดแข้งนวดขา <laughs> หรือว่าตอนลงมาแล้วก็มานวด มีร้านนวดฝั่งนั้นนะครับ มีร้านนวดคลายเครียด แล้วก็มีห้องน้ำบริเวณนี้ นี่คือด้านหลังของศูนย์บริการ เป็นที่พักคอย เป็นที่เตรียมการ สำหรับบางท่านอาจจะมาเป็นกลุ่ม อาจจะบอกว่าขึ้นมาหลายครั้งแล้ว ไม่อยากขึ้นครั้งนี้ หรือว่าครั้งนี้ไม่พร้อม จะรอที่นี่ก็ได้นะครับ รอที่นี่ก็กางเต็นท์กางเต็นท์ด้านล่าง นอนรอเลย ทีมที่จะขึ้นก็ขึ้นนะครับ เราไม่ขึ้นเราก็กางเต็นท์ข้างล่าง <laughs> ก็ได้นะครับ นี่คือเป็นด้านหลัง ผ่านมาด้านนี้นิดนึง ด้านนี้ก็จะเป็นจุดต่างๆ เดี๋ยวไปดูป้ายนิดนึงว่าป้ายอะไรบ้างนะครับ ป้ายรถโดยสารบัสจะเลี้ยวขวาไป นิทรรศการอยู่ทางขวา ร้านค้าอยู่ทางซ้าย ด่านตรวจ 2 ก็จะตรงไป นี่เป็นจุดอำนวยความสะดวก นี่จุดคัดกรอง จุดบริการชาร์จโทรศัพท์ จุดเริ่มต้นมวลมิตรพิชิตภูกระดึง บริเวณนี้เป็นโครงการอาสาสมัคร 3 บริการชาร์จโทรศัพท์ เจ้าหน้าที่ต่างๆ ภูกระดึง National Park The Asian Heritage Park ยินดีต้อนรับสู่เมืองแห่งทะเลภูเขาสุดหนาวในสยาม นั่นก็หมายถึงคำขวัญจังหวัดเลย เจ้าที่จุดเจ้าที่อำนวยความสะดวกนะครับ ถัดมานิดนึงนะถัดมานิดนึงก่อนที่เราถึงทางขึ้น
โอ้ไข่โอ่งลง
เป็นอาคารหมายเลข 4 อาคารหมายเลข 4 ก็จะเป็นอาคารที่เกี่ยวกับอาคารจุดรับส่งสัมภาระ หมายความว่าสิ่งของที่เรามาถ้าเราไม่สะดวกถือขึ้น เราต้องนำมาเข้าระบบที่นี่นะครับ เข้ามาที่นี่ เส้นนี้คือทางขึ้นนะครับ ทางขึ้น ด้านนี้ก็ห้องน้ำอำนวยความสะดวก จุดนี้คืออาคารหมายเลข 4 ก็จะเป็นจุดในการติดต่อที่จะสัมภาระในการหาบขึ้นไป คือเราไม่ได้ถือขึ้นไปเราก็มาฝากไว้ที่นี่เรามาเช็คมาชั่งน้ำหนักก่อน ชั่งน้ำหนักเสร็จก็จะมีบิลมีอะไรให้นะครับ ก็จะรวมอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง พอลงมานะครับ พอลงมาลูกหาบพี่ลูกหาบก็จะเอามาส่งที่นี่นะเราก็มารอรับที่นี่ แต่บริเวณนี้ที่ไหนก็มีนะครับนี่เสี่ยงโชค เสี่ยงโชคลอตเตอรี่นะครับ ไปไหนก็มี ด้านนี้ก็เป็นที่พักคอย ที่ลงมาแล้วก็จะมารับที่นี่ บางทีเราก็อาจจะลงมาก่อนลูกหาบเพราะว่าลูกหาบ จะต้องหาบของที่มีน้ำหนักไม่สะดวก เราก็เดินลงมาอาจจะเร็วกว่า แต่บางครั้งไม่แน่นะครับ ลูกหาบถึงก่อนก็ได้ ดูข้อมูลนิดนึงครับ อาคารหมายเลข 4 จุดรับส่งสัมภาระเราต้องทำอะไรบ้าง ขั้นตอนการปฏิบัติในการติดต่อลูกหาบ ซื้อบัตรติดสัมภาระ กรอกชื่อนักท่องเที่ยวหรือผู้ว่าจ้าง เมื่อชั่งน้ำหนักแล้วเจ้าหน้าที่จะกรอกรายละเอียดให้นะครับ เมื่อเดินทางมาถึงยอดเขาให้ไปติดต่อขอรับณอาคารรับส่งสัมภาระ ถูกต้องจึงจ่ายค่าลูกหาบในอัตรากิโลกรัมละ 30 บาทนะครับ 1 กิโล 30 บาท ถือไปมากก็ลองลุ้นเอาเนี่ยเป็นจุดนี้นะครับ เป็นจุดชั่งน้ำหนักสัมภาระแล้วทำไมตอนนี้ไม่มี เพราะว่าตอนนี้เลยเวลาแล้วนะครับ เลยเวลาขึ้นแล้ว จะขึ้นตอนเช้ากับตอนเที่ยงนะครับถ้าหลังจากนั้นไปก็จะไม่ให้ขึ้น เพราะว่ากลัวจะไม่สะดวก นี่ก็เป็นพี่ๆของ ผู้พิชิตภูกระดึงแล้วก็พี่ๆลูกหาบนะครับ นี่นะครับ จุดที่รวมที่นี่มารับที่นี่นะครับ เริ่มต้นที่นี่นะครับ แล้วก็ลงมารับที่นี่ ถ้าเรามาแล้วก็ปฏิบัติตามนี้ แต่ถ้าหลายท่านว่า มีความพร้อมนะครับแค่สัมภาระส่วนตัวเนี่ย ไม่ใช้บริการพี่ลูกหาบแล้วก็ขึ้นไปเลยครับถือไปเลย กิโลละ30 บาท แต่มาทั้งทีแล้วอยากลุ้นก็ <laughs> พายขึ้นไปเลยนะครับ ลุยขึ้นไปเลย วัดใจกันเลย นี่มองลงไปเป็นด้านหลังนะครับ เป็นด้านหลังศูนย์บริการ เป็นร้านค้าสวัสดิการ เป็นพื้นที่กว้างของศูนย์บริการ เนี่ยลงมานี่ก็มาพักที่นี่นะครับ มาพักรอกันเดี๋ยวเราขึ้นไปชมว่า จุดที่จะขึ้นนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงต้นเดือนพฤศจิกา มีพายุเข้านะครับอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ เสาร์อาทิตย์คนเยอะครับ นี่มาชมนิดนึงครับว่า เผื่อจะได้ไปนะครับว่า มันจะขนาดไหนนะครับภูกระดึง แผนที่เส้นทางเดินเท้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึง หมายถึงว่าถ้าเราขึ้นไปแล้วนะครับ จากศูนย์บริการคือจากข้างล่างลงไปเนี่ยขึ้นไปเนี่ยก่อนถึงที่พักข้างบนเนี่ยประมาณ 5 กิโลครึ่ง 5,500 เมตร เดินทางประมาณ 3-5 กิโลเมตร เมื่อไปถึงแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะไปชม ผาแรกนะครับ ผาหมากดูกนี่ก็ประมาณสัก 1,900 เกือบ 2 กิโล ตัดลัดเข้าไปฝั่งโน้นอีก 640 จากหลังแปไปถึงที่พัก 3,500 เมตร คือ 3 กิโล จากที่พักไปผานกแอ่นประมาณ 1,580 เมตร ก็คือกิโลครึ่ง ถ้ายาวตามเส้นทางมาเลยนะครับ จากแปรมาแปรคือทางขึ้นไป ได้มีป้ายนะครับ ก็จะมา 1,900 เมตร เป็นผาหมากดูก 600 กว่าเมตร ก็เป็นผาจำศีล 1,500 ผาน้อย ยาวไปอีก 1,900 เมตร เป็นผาแดง ยาวไปสุดๆ ผาลมสักเนี่ยประมาณ 2,400 ระยะทางนะครับ ระยะทางที่เราจะเดินไป ถ้าไปน้ำตกก็จะห่างกันประมาณ 500 กว่าเมตรนะ นี่คือถ้าเราขึ้นไปแล้วนะครับ <laughs> เดินขึ้นไป ปวดแข้งปวดขาแล้วก็ต้องถ้าอยากจะชมบรรยากาศต้องเดินอีก รวมแล้วถ้าเดินไปเดินมาก็ ประมาณหลายกิโลนะแต่ว่าข้างบนจะมี รถจักรยาน อำนวยความสะดวกให้ เช่าสำหรับปั่นชมได้นะ นี่คือบรรยากาศว่าถ้าเราขึ้นไปถึงแล้ว จะมีอะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าขึ้นไปถึงก็ต้องลุ้นนะ นี่ก็ทีมงานนักท่องเที่ยวบางส่วนได้ลงมาแล้ว การลงบางคนก็จะรีบลงมาเลย ตื่นเช้ามาเก็บสัมภาระคืนเต็นท์ไหนก็ลงมาเลยก็ได้ ที่พูดนี่ก็คือผมเองเคยลองแล้วนะครับ เคยลองแล้ว แต่ตอนนี้จะไหวไหมก็ต้องฟิตอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความแน่นอน นี่ตอนนี้ชมบรรยากาศว่าเส้นทางถ้าเราขึ้นไปจะเป็นอย่างไร หลังจากจุดนี้คือจุดที่ทำการอุทยานนะครับ เราอยู่ที่นี่ ถ้าเราขึ้นไปชุดแรกๆนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ เอาเป็นว่ารวมทั้งหมดเนี่ยคือ 5,500 เมตร คือ 5 กิโลครึ่ง ระยะทางก็ประมาณเกือบ 6 กิโลนะครับ ใช้เวลาเนี่ยประมาณถ้าเร็วๆหน่อยก็ 3 ชั่วโมง ถ้าไปเรื่อยๆก็ประมาณสักเกือบ 5-6 ชั่วโมง ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงให้ขึ้นแค่วันหนึ่งสองเที่ยวนะครับ ตอนเช้านี่ก็แต่เช้าหน่อย ต่อมาก็ประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมงเนี่ยขึ้นไม่ได้แล้ว ถ้าหลังนี้เพราะว่ากลัวจะไปค่ำข้างหน้านะครับ ไปแรกก็เป็นซางปางกกคา ซำแฮกนี่ประมาณสักไม่ไกลฮะ ขึ้นไปก็ประมาณสัก 400-500 เมตร ไปซำบอน ซำกกอกเนี่ย 600 อันนี้คือระดับความสูงนะครับ สูงจากระดับน้ำทะเล เมื่อไปถึงหลังแปเสร็จเนี่ย จะมีความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ 1,200 เมตรโดยประมาณ ก็คือกิโลกว่านะครับ สูงจากน้ำทะเลนะครับ ดังนั้นก็จะมีความกดดันต่างๆเยอะ ด้านหน้าต่างหากนั้นก็คือ ขอต้อนรับมวลมิตรสู่เส้นทางพิชิตภูกระดึง สูงจากระดับทะเลปานกลางประมาณ 1,288 เมตรนะครับ ระยะทาง 5,500 เมตร ใช้เวลาประมาณ 3 กิโลถึง 3 ชั่วโมงถึง 5 ชั่วโมง ตอนนี้มาดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง จุดที่จะขึ้นไป ถ้าเราขึ้นไปนะ เราขึ้นไปตัวแรกเลย ปางแรกปางกกข่านี่ประมาณ 800 เมตร ขึ้นต่อไปอีก 200 เมตรนะครับ เป็น 1 กิโลนี่ซำแฮก ยาวไปอีก 700 เมตรเป็นซำบอน ยาวไปอีก 440 เมตรเป็นซำกกอก 200 เมตรเป็นซำกอซาง 140 เมตรเป็นพานพรานแปร ซำกกหว้าอีก 440 ยาวไปอีก 400 กว่าเป็นซำกกไผ่ 350 เมตรซำกกโดน 450 เมตรซำแคร่ จุดนี้จะห่างกันประมาณเฉลี่ยแล้วประมาณสัก 450 เมตร อาจจะดูไม่ไกลเท่าไหร่นะ แต่ว่าจะพอไปได้ แต่พอมาถึงซำแคร่นะครับ ซำแคร่นี่ขึ้นไปเนี่ย ประมาณ 1,300 เมตร คือเกือบกิโลครึ่ง เป็นทางยาวเลย เป็นทางยาวแล้วก็ค่อนข้างจะไต่สูงมากเลย จุดนี้เป็นจุดที่น่าจะชันที่สุดนะครับ ก่อนจะถึงหลังแป ก็คือช่วงสุดท้ายเนี่ย ประมาณกิโลครึ่งเนี่ย ยาวเลยนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะเพลียพอดีนะครับ เหนื่อยพอดีเพลียพอดี แต่ต้องมาฮึดสู้อีกนะครับ ประมาณเกือบกิโลครึ่งนะครับ ถึงจะถึงหลังแปนะครับ หลังแปก็คือจุดที่บนสันเขา บนสันเขาที่ขึ้นไป ก็จะมีป้ายให้พิชิตภูกระดึงที่นั่น จากจุดนั้นจะต้องเดินไปอีกประมาณ 3,500 เมตร คือ 3 กิโลครึ่ง ถึงจะถึงจุดพักนะครับ ถึงจุดพัก เพราะฉะนั้นเดินทางไม่ใช่แค่ว่าแค่ 3 กิโล 4 กิโลนะครับ ยาวไปอีก แต่ถ้าเดินพอไปถึงด้านบนเสร็จเราจะเดินสะดวก เพราะว่ามันเป็นที่ที่ไม่ชันนะครับ เป็นที่ที่ปกตินะครับ เราจะเดินสบายมาก นักท่องเที่ยวหลายท่านพอขึ้นไปเหนื่อยๆ พอไปเจอจุดที่เราเดินตามสันเขาไปก็จะมีความสบาย เดินแค่ 3 กิโลเมตรนี่ก็สดชื่นดี โดยสรุปนะครับ ใช้เวลาประมาณ 3-5 ชั่วโมง ระยะทางประมาณ 5,500 เมตร นี่คือการพิชิตภูกระดึง เดี๋ยวมาลองดู นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้น ด้านขวาถ้ามาไม่ถึงก็มาที่นี่ก็ได้ครับ เนี่ยมาถ่ายรูปที่นี่ หลายๆท่านที่มาแล้วแรงไม่พอนะ <laughs> แรงไม่พอ ไม่มีความพร้อม ก็มาที่นี่ก็ได้ครับ มาถ่ายรูปที่นี่ ครั้งหนึ่งในชีวิตขอพิชิตภูกระดึง เพราะว่าเราอาจจะไม่ถึงนะ ขึ้นไม่ได้ เปิดการท่องเที่ยวพักค้างแรมบนยอดภูกระดึง 1 ตุลาคม 2568 ถึง 31 พฤษภา นี่คือห้วงนะครับ ห้วงที่เราจะชม หมายความว่าหลังพฤษภาไปแล้วเนี่ย มิถุนากรกฎาสิงหากันยา ช่วงประมาณ 3-4 เดือนเนี่ย จะเป็นช่วงพักนะ พักให้ธรรมชาติบำบัดตัวเองนะครับ แล้วก็มาเตรียมการต่อ มาแล้วมาถึงแล้วขึ้นไม่ได้ <laughs> ไม่สะดวกก็มาถ่ายรูปที่นี่ครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตขอพิชิตภูกระดึง ช่วงนี้ก็บ่าย 2 กว่าๆ ก็มีนักท่องเที่ยวลงมาเยอะแล้ว ถ้าลงช้าๆหน่อยก็จะถึงประมาณนี้ ด้านหน้าเลยนะครับ แดดส่องนิดนึงนะครับ อาจจะไม่สะดวก นี่นะครับ ขอต้อนรับมวลมิตรสู่เส้นทางพิชิตภูกระดึง สูงจากระดับน้ำทะเล 1,288 เมตร ระยะทาง 5,500 เมตร ใช้เวลาโดยประมาณ 3-5 ชั่วโมง ห้ามขึ้นหลังเวลาเที่ยงนะครับ 12 นาฬิกาคือไม่ให้ขึ้นแล้ว เข้าด้านซ้ายออกด้านขวานะครับ ด่านตรวจบัตรค่าบริการ นี่คือที่เราออกมาแล้วนะครับ นี่จุดนี้ถ้าเราจะเข้ามานะครับ จะไม่ได้ขึ้นนะครับ เลยเวลาขึ้นแล้ว แล้วดูเส้นทางนิดนึงครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ลงมานี่นะครับ เกือบ 10 กิโลนะครับ หลังแป 5,400 นะครับ ซำแข้ 4 กิโล ซำกกโดน 3,700 ซำไผ่ 340 ซำกกหว้า 2,900 พานแปร 2,500 ซำก่อสร้าง 2,000 ปางกกข่า 800 เมตร หลังแปนี่คือ 5,500 เมตร คือ 5 กิโลครึ่ง แต่ต้องเดินไปอีกนะครับ เดินไปถึงวังกวางนี่ วังกวางคืออุทยานที่พักประมาณ 9 กิโล สรุปคือจากที่นี่ขึ้นไปประมาณ 10 กิโลเมตรครับ โดยประมาณ นี่น้องๆ ก็เลยเดินลงมาแล้วนะครับ นี่ก็คือเส้นทางพิชิตภูกระดึงนะครับ เนี่ย ส่วนเหล็กตัวนี้ที่มองเห็นนี่ครับ ก็คือเป็นที่พักลูกหาบนะครับ ลูกหาบก่อนจะขึ้นก็จะเอามาค้ำไว้นี่นะครับ แล้วค่อยหาบขึ้นไป ภาพสวยๆ นะครับ บรรยากาศภูกระดึง วันนี้บ่าวใจยโสธรก็มานำชมอีกครั้งหนึ่งครับ มีเวลาก็มาทดสอบร่างกายได้เพื่อพิชิตภูกระดึงนะครับ อำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย ขอขอบความปรารถนาดีจากบ่าวใจยโสธรครับ ขอบคุณครับ